สวัสดีน้องทั้งสองคนด้วยนะครับโอ้ยอุ้ยดีใจจังเลยที่มาคุยกับน้องๆแล้วอ้า อุ้ยตายแล้วหัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักน้องๆแนะนำตัวพี่ฟังได้ไหมอะ
ค่ะ มิกะเองนะคะ CerafineMikael เป็นนางฟ้าค่ะ เป็นเทพแห่งแสงสว่างที่จะมามอบความสุขให้ทุกคนค่ะ
โอ้ย
เย้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ตายแล้วน้องกลัวแล้ว
ตกตกตกใจนิดหน่อย
แล้วแล้วน้องซีรีนนี่ใครเหรอครับ
สวัสดีค่ะทุกคน AtlanteiaSireen ไซเรนนักรบแห่งมหานครแอตแลนติสยินดีที่ได้พบทุกคนนะคะ
น้องซีรีนก็น่ารัก
อ่าขอบคุณค่ะ
ดำหยุดเขินก่อนหยุดหยุดหยุดจิวะ น้องมิกาเนี่ยเป็นนางฟ้าตกสวรรค์แล้วน้องอยากจะกลับไปสวรรค์อีกไหมฮะ
จริงๆ ทีแรกเนี่ยตอนที่มิกะตกลงมาใหม่ๆเนี่ยมิกะอยากจะกลับไปนะคะ แต่ว่าพอได้มาเจอเพื่อนมนุษย์แล้วเนี่ยมิกะไม่อยากกลับไปเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่ได้เจอพี่สาวสวยๆน่ารักนุ่มฟูก้นเด้งดึงมิ
Wait, what? เฮ้ยเดี๋ยว
แปลกๆนะคะแปลก
เดี๋ยว
ไม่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 เมื่อกี้
คัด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  อ่าด้วยอาจจะก้นเด้งดึงไม่ใช่อาจจะไม่เพราะว่าชะตานำพาเรามาเจอกันเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่ารู้สึกว่าอยากจะเจอพี่ดำไหม
แน่นอนสิคะอยากอยากเจอพี่ดำมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ท่านกาบิเอลบอกว่าเป็นคนที่มิกะต้องเจอสักครั้งใช่ เพราะว่าเป็นบุคคลที่น่าจดจำแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยค่ะ
เอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้หมายความว่าไงอะครับ
แต่ยังไงนะพี่ซิลีน
ๆทำไมโยนมาให้พี่อ่ะเดี๋ยวก่อนเขาถามเธอ
สาวๆอย่าเกี่ยงกันเอาละใครจะตอบ
อ่ะพี่พี่ซีลีนตอบเลยค่ะ พี่ซีลีนบอกว่าอยากตอบ
อ๋ออยากตอบก็ได้ค่ะได้มาพี่เป็นคนที่ มีความหรรษาอยู่ในตัวสูงค่ะอ่า
อ๋อปัญญาอ่อน
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ความหรรษาไงคะแบบมีอารมณ์ขันสดใส
พลังงานสูง
ก็หมดฤทธิ์นะก็ปัญญาอ่อน
อ่าหนูไม่ได้พูดนะ หนูไม่ได้พูดนะ
อ่าโอเคคำถามของน้องเซรีนเลย ทำไมน้องถึงเป็นนางเงือกครับ
ก็ท่านพ่อท่านแม่เป็นนางเงือกอะค่ะท่านพ่อท่านแม่เป็นนางเงือกอะค่ะ
เฮ้ยพี่นึกว่ามาจากนกเอี้ยง ตายแล้วนี่เองออกมาจากนางเงือกเหรอพี่นึกว่าเองโตมากับหนองนกกาเหว่าก็เด้าลมเนี้ยพ่อเป็นนกเอี้ยงแม่นกกาเหว่าเนี้ยอู้
อันนั้นต้องให้ทาซานแล้วนะ
จำไว้ทุกคนทาซานเกิดมาจากนกกาเหว่าเกิดที่ตำบลหนองนกกาเหว่าลม
แปลกๆนะคะอันนั้น
เออช่างมันเถอะครับ หลังจากตกสวรรค์ที่แรกที่มิกะไปคือที่ไหน
ในใจพี่ค่ะ
ได้พูดอย่างนี้สิวะเดี๋ยวกูก็โดนกระทืบหรอกนั่นไงมันมาแล้ว
เอ๊ะ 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 พี่เราต้องเรียกรถพยาบาลไหมอะเอ๊ะ
ไม่ฉันฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะฉันไม่เกี่ยว
เอ๊ะ อะอะอะ อะอะไม่ไม่ไม่เห็นเนาะเฮ้ยพี่จะทิ้งกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
เธอเป็นใครน่ะเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะ
เอ้ย เอ้ยพี่มิกาเองไง
โอเคกูรอดละ พี่ขอสามอันดับของน่ารักที่เห็นแล้วชอบมากที่สุดนะครับน้อง Sireen
งั้นเอาอย่างแรกก่อนเลยนะคะตัวเองค่ะเพราะว่าเท่าที่คิดออกตอนนี้ก็มีตัวเองนั่นแหละค่ะที่น่ารักที่สุด
โอ้อันดับที่สองล่ะครับ
เอาเป็นสัตว์โลกแล้วกันค่ะ
อ่าแล้วสัตว์โลกที่ว่านั้นก็คือ
คือ คืออะไรดีคะ มันระบุประเภทไม่ได้อะมันน่ารักหมดเลยค่ะมันระบุไม่ได้
แสดงว่าควายก็น่ารักสินะ
น่ารักค่ะ
เออจริงปิรันย่าก็น่ารักจระเข้ก็น่ารัก
ใช่ใช่ค่ะตัวเล็กตัวน้อย
แล้วปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดแบบวูดพันตัวเหยื่อล่ะ
อ่าน่า น่ารักค่ะน่ารัก
ผมให้เวลาคุณเปลี่ยนคำตอบ อ่ะอันดับที่สองคุณเปลี่ยนไปอะไรก็ได้นะไม่ว่ากัน
อืมน้องแมวแล้วกันค่ะ
อ่ะน้องแมวอันดับสามนะฮะ
อันดับสามเป็นคนดูค่ะ
ฮะ
ใช่คนดูนี่แหละค่ะน่ารักมากมาก
คอนโดไอ้ที่มันตั้งสูงสูงอ่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอะไรนะคะขออีกที
ไอ้ที่มันตั้งสูงสูงอ่ะนะคอนโด
คนดู
อ๋อคอนโด
คนดู คนดู
อ๋อนึกว่าคอนโดอ๋อ ตอนแรกอ่ะพี่ได้ยินว่าคอนโดเว้ยอารมณ์แบบคอนโดไม่น่ารักหรือว่าแบบต้องแบบเดินไปกอดคอนโดอุ้ยตัวเองน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยนะเจ้าที่นี่รักตายเลยนะบอกให้
งั้นเปลี่ยนคำใหม่ค่ะเอาเป็นแฟนๆแล้วกันค่ะอ่าแฟนๆใช่ค่ะ
อ่าแฟนๆนะ สิ่งบันเทิงอะไรที่น้องชอบมากที่สุดแล้วทำไมอ่ะ
มิกาเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เนี่ย มิกาก็ได้มองลงมายังโลกมนุษย์แล้วมิกาก็เจอกับสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ
ก็คือ
คือ นิตยสารหนู พี่คิดดูสิคะ พี่คิดดูว่าการที่เราได้เห็นก้นเด้งๆของพี่สาว
เว้ยวะใจเย็นเดี๋ยว
เอ๊ะ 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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เมื่อกี้ใครเหรอคะ เฮ้ย มิกาโดนเข้าสิงค่ะพี่ช่วยด้วย
รู้ไหมสิ่งที่แกพูดน่ะที่แกบอกว่าตูดนะที่แกบอกว่าแกเห็นตูดนะ
อะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดแล้ว
อ้า
ถูกใจว่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมพี่
โอ้พี่ภูมิใจตัวแกจริงเลย
มิกาก็ดีใจที่มีพี่ดำที่เห็นแล้วว่าก้นมันดีขนาดไหน
ซีรินไม่รู้จักใครทั้งนั้นค่ะซีซีรินไม่รู้จักใครทั้งนั้น
พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ปกติว่ายน้ำอยู่ทะเลอะไรฮะ ลุ่มแม่น้ำกกกกหรือเปล่า
อยากได้คำตอบแบบธรรมดาหรือคำตอบแบบสวยก่อนดีคะ
เอางี้ เรื่องของคุณ
ทำไมพี่ดำทำแบบนี้
ก็เรื่องของคุณคุณอยากตอบยังไงคุณเอาเลยคุณอยากจะบอกว่ามาจากแม่น้ำเยงซีเกียงแล้วกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาโดดแปซิฟิกอะไรเงี้ยแล้วก็ข้ามมาแม่น้ำโขงก็ได้หรือคุณจะมาแม่น้ำกกกกก็ได้ก็ไม่ว่ากัน
อ่ะค่ะถ้างั้นบอกตรงๆเลยนะคะคือซีรีนอะอยู่ทะเลที่แบบธรรมดาทั่วๆไปอะค่ะก็ไม่ต้องมีภูเขาไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเพราะเรามีกันและกันอยู่แล้วเพราะเรามีกันและกันอยู่แล้ว
ว้าว
ขอโทษนะทะเลบ้านคุณภูเขาเหรอวะ เขามันลอยน้ำไม่ได้
ก็ทะเลที่มันเห็นภูเขาไงเออพี่พี่มองไม่เป็นคำคมแล้วมันก็จะเป็นคำคมเองค่ะ
เกลียดมึง
จริงจังก็ได้ค่ะ
ไม่แล้วงอนคำถามต่อไปแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
มิกะเป็นน้องที่อ่าใช้คำว่าอะไรดีนะ น่ารักในแบบที่ไม่เหมือนใครเอางี้ดีกว่าอ่า
เขากำลังบอกมึงว่ามึงแปลก
เอ๊ะ ไม่ไม่พี่ดำอย่าใส่ร้ายพี่ซีรีนพี่ซีรีนเป็นชาวเงือกอาจจะใช้ภาษาได้ไม่ไม่ใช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 ่ไหมพี่
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เดี๋ยว อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคืออะไรอ่ะ
เอ่อพี่ดำก็เป็นคนที่ไม่เหมือนใครในอีกแบบหนึ่งค่ะ
อ่ะแปลกเหมือนกัน
ไม่ไม่คนละเวที่แบบแตกต่างแต่ลงตัวอ่า
อ๋อคือมึงอะไรว่ากูแปลกมากกว่ามิกะ
ไม่
เข้าใจทุกอย่างแล้วพี่เข้าใจทุกอย่างแล้ว
สวยแน่นอนที่สุด
จ้า
แต่แปลแปลว่าอะไรเนี่ย
เอาเอาสูเอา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 โลดสูสูอยากเห็นยังสูเฮียโลด
คือคือจังสี่เอ้ยอ่ะคืออย่างนี้ซีรี
เฮ้ยมิกะ
จ๋า
แกมันไม่ใช่คนธรรมดา
เพราะว่ามิกาเป็นเทพไงคะ
มึงเป็นคนอีสาน
เฮ้ยน้องไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ยเราเนี่ย คนอีสาน
คนบ้านเดียวกันตัวนี้โอ้ย
เอ้ยไอ้มาแต่ใส ไอ้กับคนอีสานดิ
เป็นคนอีสานโอ้ยกินข้าวยังกินข้าวยัง
โอ้ย โอ้ยกินแล้วจ้าแต่ว่าอยากกินอ่าเอ้ยบอกบอกดีกว่า
ไม่ต้องว่าวสิล่วงเข่าซิเบอร์เลยอีหลีนั่งซื่อๆไม่ต้องเปรี้ยวเหี้ยรู้แน่ว่าเปรี้ยวปาก
โอ้ยอายมาสร้างว่าบ่ได้เปรี้ยวปากเด้อมีการเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนั่นแหละพี่ซีรีนพี่ซีรีนเป็นคนที่เอ่อเซ็กซี่น่ารักกล้าหาญเด้งดึงเอ้ยไม่ใช่เออเออ
มันเริ่มแปลกขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ละอันอะ
ไม่ไม่ใช่มิกาหมายถึงหางของพี่ซีรีนต่างหาก
อ่า
จับดีดหน้ามิกะได้เลยดังแปะอะไรเงี้ยดีดหน้าดังเงี้ย
เพีย
เอ้ยพี่ดำเหรอคะพี่ดำเป็นคนที่ สม
ปัญญาอ่อน
อ่ะหนูหนูไม่ได้พูดนะ
เอาละคำถามสุดท้ายของ Sireen ก็คืออะไรอ่านอ่านว่าอะไรวะเนี่ย roleplay เป็นแฟนพี่ดำมันคืออะไรวะ เฮ้
โอ้
โอ้ยอย่ามา
อืม
กูไม่ได้เขียนกูไม่ได้เขียน
Sireen ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ Sireen ไม่เกี่ยวนะ
เอโต ทุกคนคะ วันนี้เซราฟิเน่ Mikael แล้วก็พี่
อเลนเคีย Sireen
อืม แล้วก็พี่ พี่ดำ
เอ่อพี่เขาไม่อยู่แล้วหรือเปล่านะ
อ่าเขาโดนลักพาตัวไปแล้ว
งั้นเราต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันอ่าฮะมิกะฝากอะไรหน่อยไหม
ก็ฝากติดตามพี่ดำ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราเหล่าเทพมิสติกด้วยนะคะ
ได้ค่ะ สามารถติดตามพวกเราทั้งสองคนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ที่ช่อง CerafineMikael และ AtlanteiaSireen ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้มากๆนะคะ
อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบ เราแล้วก็พี่ดำด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
<laughs> ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย
ฝากสวดมนต์ให้พี่ดำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ